<laughs> นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่จะแต่งงานกับแม่สาวชาวสวนคนนี้อะ เลิกกับฉันไป แล้วหาได้ดีแค่นี้เองเหรอ
หมายความว่ายังไงเหรอคะ ที่บอกว่าหาได้แค่นี้
<laughs> ยังต้องให้ฉันอธิบายอีกเหรอ แต่ไม่เอาดีกว่า พูดไป เดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่อีก สู้ฉันก็ไม่ได้ ฉันจะเป็นแฟนกับคุณบาส
เออ คือ เป็นตอนไหนล่ะครับ
ก็อีกไม่นานนี้ละค่ะ หยกจะหาวิธีมัดใจคุณบาสเอง ไปค่ะคุณบาส เราไปเดินเล่นกันดีกว่า ไปค่ะ
ครับครับ
จะแต่งงานกันอยู่แล้ว ยังนั่งหันหลังให้กันอีก ไปไปไปช่วยกันยกของที่รถลุงหน่อย
จ้าลุง
มาครับ เดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยกเองได้
โอ๊ย ระวังดิคุณ มาครับ เดี๋ยวผมยกเอง
ถ้าพวกหนูไม่อยากแต่งงานกัน ไม่แต่งก็ได้นะ
จริงเหรอคะลุง
จริงสิ พ่อแม่หนูก็ไม่อยู่แล้ว ก็แค่ผิดสัญญาที่เขาทำไว้ ถึงต่อไปสองครอบครัวจะไม่ญาติดีกัน ก็คงไม่เป็นไรหรอก
งั้นไม่เป็นไรจ้ะลุง หนูจะแต่งงานกับเขา เพราะหนูไม่อยากไปเป็นขี้ปากใคร ว่าลูกสาวบ้านนี้ผิดคำสัญญา สิ่งที่พ่อกับแม่ทำ พวกเขาคงจะคิดมาดีแล้วล่ะจ้ะ
ผมก็จะแต่งครับ ผมไม่อยากให้ใครมาว่าได้เหมือนกัน ผมจะทำตามสัญญาที่คุณพ่อกับคุณแม่ได้พูดเอาไว้
พวกเราจะแต่งงานกันค่ะ
พวกเราจะแต่งงานกันครับ
ขอรักกันนานนะลูกนะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร อยู่ด้วยกันลูก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ถูกบังคับให้แต่งงานกับหลานชาวนาท้ายสวน หยกยินดีด้วยนะพี่แบ๊ก แต่งงานดูเล็กไปนะ ถ้าเป็นฉัน ไม่จัดหรอก อายคนอื่นเขา
พี่ว่ามันก็ไม่เห็นน่าอายตรงไหนนะหยก จัดแบบง่ายๆ มีแค่ญาติผู้ใหญ่กับคนที่รู้จัก พี่ว่ามันก็ดีออก
หรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าพี่จะชอบอะไรบ้านๆแบบนี้ แต่จะว่าไปเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็เหมาะกันดีนะ หยกคิดไม่ผิดเลยจริงๆที่เลิกกับพี่ก่อน ไม่งั้นงานแต่งเล็กๆนี่ คงต้องเป็นของหยกแน่
พูดแบบนี้มันจะดีเหรอครับคุณหยก
ทำไมจะไม่ดีล่ะคะ ในเมื่อที่หยกพูด มันคือเรื่องจริง
ต้องขอบคุณคุณด้วยนะคะคุณโยกที่เลิกกับพี่แบ๊กเขา ไม่อย่างนั้นพวกเราสองคนคงไม่ได้มีความสุขแบบนี้หรอกค่ะ
เดี๋ยวรอดูงานแต่งฉันกับคุณบาสก่อนเถอะ ฉันจะเอาให้พวกเธอพูดไม่ออกเลยคอยดู
คือ แต่งตอนไหนล่ะครับ
เร็วๆนี้แหละค่ะ อีกไม่นาน ฉันก็จะได้เป็นคุณนายที่นี่ แล้วก็จะมีความสุขมากกว่าพวกเธอสองคนซะอีก คุณบาสเดินดีๆสิคะ เนี่ยจะถึงห้องแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาซ้อมเข้าห้องหอกันก่อนนะคะ ถึงวันจริงเราจะได้ไม่เขิน มาค่ะ เดี๋ยวหยกพาไป เดี๋ยวนอนลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาสนุกกันนะคะคุณบาส โอ๊ย คู่รักข้าวใหม่ปลามัน มาเดินทำอะไรแถวนี้เนี่ย ทำไมไม่ไปทำงานทำการ หรือว่าโอ้ เดี๋ยวฉันจะให้แฟนฉัน ไล่พวกเธอออกให้หมดเลย
แฟน เธอหมายถึงใครหยก
ฉันก็หมายถึงคุณบาสเจ้าของรีสอร์ทนี้ยังไงล่ะ ตอนนี้เราสองคน เป็นของกันและกันแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้ ฉันก็ได้เป็นคุณนาย ของรีสอร์ทแห่งหนองชะอมแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับคุณหยก คุณหยกเข้าใจผิดเหรอครับ ผมเป็นแค่ผู้จัดการ ไม่ใช่เจ้าของรีสอร์ทครับ
ว่าไงนะ นายเป็นแค่ผู้จัดการ แล้วใครเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้ล่ะ
ฉันเอง
นี่คือคุณลุงเปียก เจ้าของรีสอร์ทที่นี่ แล้วก็ยังเป็นคุณลุงของคุณต้นข้าวครับ
เธอ เป็นถึงหลานเจ้าของรีสอร์ทนี่เหรอเนี่ย
ใช่ รู้แบบนี้แล้ว เธอยังมีอะไรจะพูดอีกไหมล่ะ
ไม่จริง นี่ฉันแพ้พวกเธอแล้วเนี่ย นายก็เหมือนกันทำไมไม่ยอมบอกฉันก่อนว่าเป็นแค่ผู้จัดการฮะ
คุณหยกครับ
ดูสิเนี่ยฉันเสียตัวให้นายหมดแล้วเนี่ย ไม่น่าเลยฉัน แม่คะ มากินข้าวค่ะหยกเตรียมกับข้าวเสร็จแล้วนะ น้องฝน อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิ พี่ทำกับข้าวไว้เยอะเลยนะ
ไม่ ฉันจะไปกินข้าวข้างนอก แล้วก็เข้าบริษัทเลย
กินข้าวด้วยกันก่อนสิลูก จะไปกินข้าวข้างนอกบ้านให้เสียเงินทำไม
ก็ฝนนัดกับเพื่อนไว้แล้ว อีกอย่าง ฝนไม่อยากกินกับข้าวฝีมือเด็กกำพร้า
ฝน ทำไมพูดกับพี่เขาแบบนี้ล่ะลูก
ถ้าแม่อยากกินมาก แม่ก็กินเองสิ ฝนไม่เอาด้วยหรอก
อย่าคิดมากนะลูก ถึงหนูจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่แม่ก็รักหนูเหมือนเป็นลูกคนหนึ่ง
ค่ะแม่ งั้นมากินข้าวดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเย็นซะก่อน
ไปลูกไป
แม่ลองชิมอันนี้สิคะ
ขอบใจลูก
คุณฝน เดี๋ยวผมฝากจัดการเอกสารนี้หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะผู้จั ดการ
ขอบคุณครับ งั้นผมฝากด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้จัดการ วันนี้ผู้จัดการแต่งตัวดูดีจังเลยนะคะ สมกับเป็นผู้ชายในอุดมคติของฝนเลยค่ะ
คุณฝนก็ชมเกินไป ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ฝนพูดจริงนะคะ ทั้งสง่า ทั้งสุขุม ผู้ชายแบบนี้แหละค่ะ ที่ฝนอยากได้เป็นพ่อของลูก
เออ ครับ เออ คุณฝน เดี๋ยวผมฝากคุณฝนไปบอกแม่บ้านด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีของมาส่ง เอาไปไว้ที่ห้องผมได้เลย
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
นี่แม่บ้าน เดี๋ยวจะมีคนมาส่งของให้คุณปีเตอร์ ฝากเอาไปไว้ที่ห้องให้ด้วยล่ะ
ได้เลยจ้ะลูก
ฝนเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเรียกฝนว่าลูกเด็ดขาด ฝนไม่อยากให้ใครรู้ เข้าใจไหม
อ้าว ทำไมล่ะลูก
ยังอีก ยังจะเรียกว่าลูกอีก ฝนไม่อยากให้ใครรู้ว่าฝนมีแม่ เป็นแค่แม่บ้าน
ฝน แต่แม่เป็นแม่ฝนนะลูก
แล้วใครใช้ให้แม่มาเป็นแม่บ้านล่ะ
ฝน แต่อาชีพแม่บ้านก็ทำให้แม่ส่งลูกๆเรียนจนจบนะ
แต่อาชีพแม่บ้านมันดูไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่มีหน้ามีตาในสังคม ถ้ามีใครรู้ขึ้นมาฝนจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ
เข้าใจแล้วจ้ะ ต่อไปนี้แม่จะไม่เรียกแล้ว ฮัลโหล ว่าไงโยก
แม่กินข้าวยังจ๊ะ
ยังเลยลูก
หนูทำกับข้าวไว้ให้ อยู่ในกระเป๋านะแม่
ในกระเป๋าเหรอ
ใช่จ้ะ มีแต่ของโปรดแม่ทั้งนั้นเลยนะ
โอเคจ้ะ ขอบใจนะลูก หยกก็อย่าลืมกินข้าวนะ
จ้ะแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หยกรักแม่นะ
จ้า แม่ก็รักหนูนะโยก
เออ นี่ฝน ที่ผู้จัดการเขาบอกว่าจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดอะแกพอรู้ไหมว่าวันเกิดใคร
ฉันว่าต้องเป็นวันเกิดคุณปีเตอร์แน่เลย
เฮ้ย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวฉันไปหาซื้อของขวัญดีๆให้คุณปีเตอร์ดีกว่า
อุ๊ย งั้นฉันไปด้วยคนสิ
ได้ได้
ทำอะไรอยู่ลูก
เปล่าจ้ะแม่ แม่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
พอดีว่าอีก2 วันที่บริษัทของแม่จะมีงานเลี้ยงหยกไปกับแม่นะลูก
งานเลี้ยง เขาให้คนนอกเข้าได้ด้วยเหรอคะแม่
ได้สิลูกหยกไปกับแม่นะ
ค่ะ
นี่ฝน แกว่าผู้จัดการเขาจะชอบของที่พวกเราซื้อให้ไหม
ต้องชอบแหละ ถ้าไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
แม่จ๊ะ
ว่าไงลูก
ก่อนจะเข้าไป หนูมีอะไรอยากจะให้แม่นะคะ นี่ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่
มันเยอะไปหรือเปล่าลูก
ไม่เยอะไปหรอกจ้ะแม่ ถ้าเทียบกับที่แม่เลี้ยงหนูมาทั้งชีวิต แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ทองเส้นนี้หนูตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้แม่ แม่รับไว้เถอะนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะลูก นี่เป็นทองเส้นแรกในชีวิตของแม่เลยนะ
หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆนะจ๊ะ กอดหน่อย
ไปลูก รีบไปเข้างานเถอะ เดี๋ยวแม่ตามไปนะ
จ้ะแม่
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ และที่สำคัญผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษจะมอบให้ทุกคนด้วยนะครับ
คุณปีเตอร์ต้องขอฉันเป็นแฟนแน่เลยแก
แกรีบเอาของขวัญไปมัดใจเขาเถอะ
คุณปีเตอร์คะ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณปีเตอร์
ขอโทษนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม
อ้าว ถ้าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดคุณปีเตอร์แล้วเป็นวันเกิดใครล่ะคะ
ฉันเอง
เชิญครับ คุณท่าน ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไร ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณอยู่พอดี
เรื่องอะไรล่ะครับคุณท่าน
ฉันจะให้คุณแจ้งพนักงานทุกคน ว่าทางบริษัทจะมีการจัดงานวันเกิด ฉันว่าถึงเวลาแล้วที่จะบอกความจริงกับทุกคน รวมถึงลูกๆของฉันด้วย และฉันก็ตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะยกบริษัทนี้ให้กับใคร
จริงๆแล้วแม่เป็นประธานบริษัทนี้เหรอ
ใช่ แต่ต่อไปนี้คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะแม่เริ่มแก่แล้ว แม่เลยจะยกมรดกให้กับลูกของแม่
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ยกบริษัทนี้ให้ฝน ฝนรักคุณแม่ที่สุดเลยนะคะ ฝนสัญญาว่าฝนจะบริหารบริษัทนี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ใครบอกว่าฉันจะยกบริษัทนี้ให้เธอ คนที่ฉันจะยกให้ คือหยกต่างหาก
แม่
อะไรนะแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงหนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ ทำไมแม่ไปยกมรดกให้กับลูกที่เก็บมาเลี้ยงล่ะ
ถึงเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉัน แต่เขาก็กตัญญู มากกว่าลูกในไส้อย่างเธอ หยกแม่ฝากด้วยนะลูก
ค่ะแม่
ยินดีด้วยนะครับคุณหยก
ไม่น่าเลยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน